วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีพัสดุมาส่งหนึ่งกล่องเนาะ <laughs> ความจริงมันมีมากกว่าหนึ่งแหละ แต่ว่าวันนี้เอ่อ เหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่าขนส่งแฟลชเขาไม่ทำงานหรือว่ายังไง ก็คือว่าเขาไม่ได้เอามาส่งเนาะ ก็รอดูพรุ่งนี้น่าจะมีสักสองชิ้น หรือไม่ก็ชิ้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวแกะวันนี้ไปก่อน ก็ก่อนหน้านี้ก็คือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็ระวัง แบบระวังกันด้วย ช่วงนี้ก็โควิดแบบถล่มทลาย <coughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยนะคะ อันนี้เราสั่งใน Shopee น่าจะประมาณตั้งแต่เดือนก่อนเรากลับบ้านอะมิถุนาไหม มิถุนา ใช่ประมาณมิ มิถุนา คือเขาเลื่อนส่งมาสองครั้งแล้ว เลื่อนส่งแบบเราก็แบบ เออ เข้าใจแหละสถานการณ์โควิดมันยังเลวร้ายอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าสำนัก อันนี้ก็คือสำนักพิมพ์โลโรดเนาะ คือออกบ่อยมาก หมายถึงว่าออกเรื่องใหม่อ่ะบ่อยมาก บ่อยจนเราแบบไม่มีเงินแล้วค่ะ เดือนที่แล้วเราโดนไปเยอะมากอะ คือแบบเฉียดหมื่นนะทุกคน ก็เดี๋ยวที่หลักๆที่เราโดนไปนะคะ น่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ ข้าหมาป่า ฮัสกี้ ฮัสกี้กำลังมาส่งละ แล้วก็ เอ่อ สวรรค์ประทานพร สวรรค์ประทานพรน่าจะได้ประมาณตุลา ประมาณนั้นเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็กันยา ปลายกันยาตุลา <coughs> ส่วนข้าหมาป่าก็น่าจะประมาณกลางๆเดือนสิงหานี้แหละที่เราจะได้ คือเขาอะเปิดสำนักพิมพ์อะเปิด เปิดให้สั่งประมาณยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม แต่ว่าเราสั่งใน Shopee ไงมันก็เลยนาน ก็เดี๋ยวจะน่าจะได้แกะข้าหมาป่าสองแล้วก็เอ่อฮัสกี้สี่ อีกเรื่องนึงเราไม่แน่ใจอะว่าเรื่องอะไรวะ เราสั่งวิบะวิวากระดูกมา ซึ่งตอนนี้ของที่สำนักพิมพ์มาหมดแล้ว โชคดีที่แบบเราตัดสินใจซื้อเพราะว่าปกอะมันแบบมันเลิศมากทุกคน ก็คือพูดถึงหนังสือเรื่องอื่นไปพังๆก่อน สำหรับเรื่องนี้นะคะ เราสัญญากับตัวเองว่าเราจะตามให้แบบตามให้จบ ก็คือว่า ตอนนี้แกะบับเบิ้ล บับเบิ้ลนี้ไม่น่าต้องใช้แล้วแหละ ก็เรื่องนี้นะคะที่เรารอคอย ซึ่งมันอยู่ในกองดองเราอะเรายังไม่ได้แกะเลย หมายถึงว่าไม่ได้เปิดอ่าน <coughs> อันนี้เป็น S C I ทีมพิฆาตทรชนเล่ม <coughs> หก เฮ้ย อ๋อ มันเป็นภาษาจีนอยู่แล้วปะ ปกมันเป็นจีนอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ก็ปกเล่มนี้เป็นสีเขียวเนาะ ใครขึ้นปกบ้างเราก็ไม่รู้แล้วคู่ไหนเป็นคู่ไหนบ้าง ก็ราคาปกก็อยู่ที่ สามร้อย เห็นปะ สามร้อยเก้าสิบห้าบาท ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าพรีเมียมยังมีอยู่ไหมอะ เพราะว่าอันนี้คือเขาเปิดพีอะ แต่ว่าพีระยะเวลาก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเนาะว่าแบบของข้างในมีอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเล่มนี้ไม่แกะไม่ได้ เพราะเหมือนมันมีของพรีเมียมอยู่ ต้องเช็คของด้วย หลักๆที่เป็นพรีเมียมรอบพีนะคะ ก็จะเป็นปกข้างหน้าที่เป็นปกสีดำค่ะ ตอนแรกอะเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บทุกคน เราคิดว่าแบบ เฮ้ย เราไม่เก็บพรีเมียมก็ได้ ไม่จำเป็นอะ ไม่จำเป็นต้องเก็บพรีเมียมเลย เพราะว่าไม่มีเงิน สรุปไปไปมาๆก็คือ ฉันตัดสินใจเก็บพรีเมียมไปแล้วจ้า <coughs> ก็จะตามให้สุด อะไรเป็นอะไรบ้าง โอเค ก็นี่เนาะ มันตกขอบอะ เราแบบอยากพยายามให้ทุกคนเห็นให้เยอะมากที่สุด ก็อันนี้จะเป็นปก ข้างนอกเนาะ เป็นปกหุ้มข้างนอก คือ <coughs> ปกติอะถ้าแบบไม่ได้ซื้อพรีเมียมอะ มันก็จะเป็นธีมแบบ เล่มสีเทา แตกต่างกันที่สีตรงตรงเนี้ย สีอะ มันก็ได้แหละ ถ้าจะใส่บอกอะ แต่ว่าเรา รู้สึกว่าโทนดำมันแบบ น่าเก็บอะ น่าสะสมอะ เราก็เลยซื้อแบบพรีเมียมเลย ก็ อันนี้เป็นเล่มที่หกเนาะ เล่มที่เจ็ดปิดพีไปแล้ว แล้วก็เล่มที่แปดกำลังเปิดพีอยู่ <coughs> ส่วนเล่มเก้าก็น่าจะมา ปลายปลายเดือน คาดว่าหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้า ก็คือนี่แหละ ออกไวมาก ก็ คือเหมือนเรารู้สึกว่ายิ่งแบบ เล่มเขาเรียกว่าอะไรแบบ ก็คือว่ายิ่ง ยิ่งออกอ่ะ ก็คือราคามันก็จะยิ่งสูงจากสามร้อยกว่าบาทอ่ะ ตอนเนี้ยสี่ร้อยเฉียดเฉียดห้าร้อยละ อีกนิดนึงอ่ะ เราว่าเล่มเก้าทะลุห้าร้อยแน่นอนเลยอะ <laughs> เดานะ โอเค เรามาดูที่ของที่เราจะได้กันเลยดีกว่า ของที่เราได้ก็เหมือนทุกๆเล่มเนาะ ก็คือเป็นโปสเตอร์ลายปก ซึ่งได้มา เราเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบแปะโปสเตอร์ที่เป็นแบบ Official หรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วอะ ก็คือ ได้มาเก็บ โอ้ย เห็นไหม ก็คือเป็นโปสเตอร์ลายปกนะคะ กล้องเรามันแคบทุกคนขอโทษจริงๆค่ะ ก็ต่อมาก็จะเป็นที่คั่นประจำเล่มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่มมีทุกเล่ม อันเนี้ยอย่างที่เราเคยบอกไปเล่มที่แล้วว่าปกติอ่ะเขาจะแลกเอ่อ แยก layer ก็คือเป็นที่คั่นสองคน ที่คั่นมันก็จะแบบเป็นเป็นที่คั่นแบบเนี้ย แต่ว่าเป็นแบบแยกคนอะแต่ว่าทีเนี้ยทางทางต้นสังกัดหรือที่โรดได้มาคือเขาเป็นอันเดียวแบบนี้ไง ก็เลยไม่ได้แยก ก็จบนะ <laughs> นี่ที่เราชอบมากที่สุดก็คือ Standee จี บี นั่นเอง น่ารักนะ เสียดายที่เล่มนี้อ่ะไม่มี เออเสียดายที่เรื่องนี้ไม่มีสมุดสะสมเหมือนเรื่องเอ่อฮัสกี้ฮัสกี้เขาจะมีสมุดสะสมจีบีเนาะ ตัวจีบีก็น่าจะตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็คือตัวเล็กกว่าฮัสกี้ แต่หนานะ เรารู้สึกว่าจีบีเขาหนาแบบ มันไม่ได้เป็นกระดาษแบบ มันเหมือน เป็นกระดาษเคลือบพลาสติกไหมอะ คือดูดีอะ แล้วก็น่ารักด้วย จีบีแต่ละตัวคือน่ารักทั้งนั้นเลย รอดูเล่ม เล่มเจ็ด เล่มแปด แล้วก็เล่มจนถึงเล่มสิบสามอะ เรารู้สึกว่าจีบีมันน่าจะแบบ เนี่ย แล้วก็ <coughs> ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ์ด ข้างหลังมันก็จะเป็นลายต่อ หุย รูปเริ่มมาแล้ว มันก็จะเป็นลายต่อกัน ใช่ปะวะ <laughs> ตอนแรกอะเราดำเราขออภัยในความลิ้นรัวนะคะ ตอนแรกอะเราเดาว่า เอ่อ ที่ต่อกันทั้งสิบสอง สิบสามอะ เอ่อ ก็คือว่าไปต่อกันเป็นรูปที่เป็นตาสัญลักษณ์ของปกยับละ ของ เอส ซี ไอ แต่ว่าตอนนี้มันมีแบบรูปอันนี้ขึ้นแล้ว หรือว่าจะเป็นรูปแบบรวมทุกๆคน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน รอครบสิบสามเล่มแล้วเราจะมาต่อให้ดูทุกคน <laughs> ลุ้นไปพร้อมกันแต่ว่าครบ น่าจะปีหน้า เออ เดาว่าอาจจะปีหน้า ก็เราเว่นเวอร์มาเยอะแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากตามพรีเมียมนะคะ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ อย่างร้านในอินหรือว่าแบบพวกอมรินทร์เขาจะมีอยู่ไหม เพราะว่ามันเป็นรอบพีเนาะ แต่ว่าใน Shopee อ่ะเหมือนจะมีอยู่ แต่ราคาก็อาจจะสูงหน่อย แล้วก็ส่วนใครที่อยากแบบตามหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบในตลาดมือสองในเว็บหนังสือหรือว่าใน Shopee ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ก็หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไร ก็สามารถเอ่อคอมเมนต์มาถามเราได้เลย หรือว่าอยากพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะแปะ เอ่อช่องทางติดต่อเราเนาะเผื่อว่าแบบ อยากพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกัน ก็คือคุยได้ทุกเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนิยายวายหรือว่าอะไรก็ได้ยกเว้นเรื่องเงินค่ะ <laughs> ไม่มีจริงๆ ก็เวิร์นเวอร์มานานแล้ว สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝาก กด เอ่อติดตามกดไลค์คลิปก็ได้ แล้วก็ กดกระดิ่ง <laughs> คอมเมนต์ให้ด้วยก็ดีนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ